สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev and Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานระดับตำนานที่กลับมาในโฉมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ 2026 Toyota Camry รหัสรุ่น 1580 ซึ่งมาในรูปแบบไฮบริดเต็มระบบเท่านั้น ไม่มีเครื่องยนต์เบนซินล้วนอีกต่อไป เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Camry ที่สะท้อนทิศทางใหม่ของ Toyota ในการเดินหน้าเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาดอย่างเต็มรูปแบบ ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Camry 2026 1580 ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด All New Sophisticated Sportiness มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดทรงเรียว พร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกันกระจังหน้าแบบใหม่สไตล์ Hammerhead ซึ่งเราเริ่มเห็นในรถรุ่นใหม่ๆของ Toyota อย่าง Prius และ Crown แล้ว ด้านหลังยังมีไฟท้ายที่พาดยาวตลอดแนวกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร Camry ใหม่ มาพร้อมการตกแต่งที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ใช้วัสดุเกรดพรีเมียม ทั้งบริเวณคอนโซลแผงประตูและเบาะนั่งที่นั่งตอนหลังยังคงกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Camry ที่เป็นเอกลักษณ์หน้าจอกลางเป็นระบบสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงมีหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบ full digital อีกด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ เบรกมือไฟฟ้า พร้อม Auto Hold มี Wireless Charger และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก JBL หัวใจหลักของ Camry 1580 คือขุมพลังไฮบริดเจเนอเรชันที่ 5 ของ Toyota ที่ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น พร้อมให้แรงบิดที่ดีในรอบต้นเครื่องยนต์เบนซิน 2 5 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 225 แรงม้า ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า และ 232 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Electronic On Demand AWD ส่งกำลังผ่านเกียร์ ECVT ซึ่งให้ความนุ่มนวลและประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง ได้เป็นอย่างดีการขับขี่นุ่มนวลมั่นใจด้วยช่วงล่างที่ถูกจูนมาใหม่ พร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่ครอบคลุมทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Camry 2026 จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อย โดยทุกรุ่นใช้ระบบไฮบริดมีทั้งรุ่น LE SE XLE และ XC ซึ่งในแต่ละรุ่นจะมีความแตกต่าง ในเรื่องการตกแต่งภายนอกภายในรวมถึงช่วงล่างที่รุ่น SE และ XC จะให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าสำหรับตลาดโลก Camry ใหม่นี้จะเริ่มจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเป็นที่แรก และจะทยอยเข้ามาในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยภายในปี 2025 นี้อย่างแน่นอน สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานระดับพรีเมียม ที่ให้ความคุ้มค่าประหยัดน้ำมัน และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Camry 2026 1580 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Camry โฉมใหม่นี้คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Rev and Review ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ